สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทรายกำลังจะเดินทางไปกิน เอ่อเป็น buffet นะคะ แต่เป็น brunch buffet brunch ก็คือกินทั้งเช้าและเที่ยงรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นรอบที่เราจะไปก็คือเกือบเที่ยงแล้วนะคะ รอบเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ ก็ ที่ Bangkok Marriott เอ่อ Hotel สุขุมวิทนะคะอันนี้เป็นบัตรที่เราจะไปกินนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้างแล้วก็ จะกินได้ เยอะแค่ไหน โอเค ไปเจอกันที่โรงแรมค่ะ
ก็เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ Marriott Hotel Bangkok สุขุมวิทนะคะ ก็ทรายมาถึงก่อนเวลาสัก ยี่สิบ นาทีได้นะคะ ก็เลยเอ่อจะถ่ายเก็บบรรยากาศโรงแรมให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าภายในโรงแรมก็สวยเหมือนกันเอ่อช่วงที่ทรายมาตรงกับเทศกาลตรุษจีนพอดีเลย <laughs> ได้ล็อกวันได้เป๊ะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในโรงแรมตอนนี้ก็คือจะตกแต่งด้วยเอ่อสีแดงเนาะแล้วก็อักษรจีนนะคะ ร้าน buffet ที่เราจะมากินวันนี้นะคะ ชื่อ The District นะคะ อยู่ชั้น สอง ของโรงแรม Marriott นะ ก็จะเป็นเอ่อ Sunday Brunch นะคะ ก็คือตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาจะเปิดตรงเวลานะคะ ก็คือสมมติใครมาถึงก่อนก็นั่งรอนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่นี่บอกได้เลยค่ะว่าพนักงานดูแลดีมากนะคะ แล้วก็สามารถนั่งเล่นชิวๆตรงข้างล่างได้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของบรรยากาศร้านข้างในนะคะ อันนี้คือเมนูนะคะเพื่อนสามารถสั่งได้ทั้งหมดหน้านี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าสมมติไม่พอเป็น free flow package ก็มีนะคะ ก็ด้วยความที่นัดวันได้ตรงมากนะคะ เป็นตรุษจีนเนาะ เพราะฉะนั้นโต๊ะก็คือเต็มทุกโต๊ะนะคะ แล้วก็ระหว่างรออาหารนะคะ ก็จะมีพี่ๆนะคะมาร้องเพลงนะคะ เพิ่มบรรยากาศในการกินให้เราด้วยค่ะ อันนี้ก็คือทรายพาเดินชมเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซน sashimi นะคะ ก็จะมีแซลมอนอ่า smoked salmon มีทูน่านะคะ แล้วก็มีแซลมอนสดนะคะ แล้วก็ถัดมาในโซนอาหารทะเลบ้างนะคะ ก็จะมีตัว oyster นะคะ หรือหอยนางรมนะ เยอะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าสดมาก ลองหลายครั้งมากนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆให้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น king crab นะคะ แล้วก็มีปูม้าเราด้วย ซึ่งสดมาก แล้วก็ถ้าใครชอบปูม้าเย็นนะอร่อยมาก แล้วก็มีพวกหอยนะคะ ต่างๆ แล้วก็มีกุ้งให้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนซุปเนาะ ก็วันนี้มีซุปให้เลือก สาม แบบนะคะ สามสไตล์เลยนะคะทรายลองตัว cauliflower soup ก็คืออร่อยแล้วก็หอม แล้วก็มันตัว cauliflower มากนะคะ ต่อมาโซนที่พลาดไม่ได้นะคะ คือของหวานเนาะก็จะมีทั้งไอติมนะคะ แล้วก็ มีพวกพานาคอตต้าพาเฟ่ต่างๆนะคะ มีเค้กปอนให้นะคะ มีตัว พานาคอตต้านะคะ แล้วก็คือด้วยความที่มันเป็นธีมตรุษจีนพอดีนะคะ อันนี้ทรายไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเทศกาลอื่นๆเขาก็คงมีตกแต่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอมันตรงหน้าตรุษจีนพอดีธีมงานมันก็เลยจะออกเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนาะ แล้วก็โซนนี้นะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นโซนเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็จะมีพวกชีสทาร์ตอะไรอย่างนี้ให้กินนะคะ ก็หลากหลายดีนะ ทรายรู้สึกว่าที่นี่ค่อนข้างเปิดโลกนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ในการกินอาหารหลากหลายมากขึ้นเนาะสำหรับทราย แล้วก็อาหารที่นี่บอกได้เลยว่าสดมาก แล้วก็รสชาติดีมากนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกโซนสลัดนะ ก็มีซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็มีพวกยำที่เป็นแบบไทยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นโซนสลัดก็จะมีแบบว่า dressing ต่างๆเนาะ แล้วก็มีผักนู่นนั่นนี่นะคะ นั่งแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็มีน้ำมาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้คือเลมอนเบอร์รี่เนาะ ก็อร่อยมาก ชอบมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบความเบอร์รี่นะคะ จัดเลยนะคะ อันนี้ ส่วนต่อมานะคะ ที่ทรายไปตักเนาะ ก็จะมีทั้ง sashimi นะคะ แล้วก็หอยนางรมเนาะ หอยนางรมที่นี่ก็คือสดมาก สะอาด แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็จะมี smoked salmon แล้วก็ทูน่านะคะ จานแรกมาแล้วนะคะ grilled salmon เนาะ ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักโขมกับ white sauce นะคะ จานต่อมานะคะ เป็นอกเป็ดอบนะคะ ซึ่งอร่อยมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะ ด้วยความที่เขาให้คนละหนึ่งตัวนะคะ ก็สั่งมันทุกแบบเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบย่างนะคะ จานต่อมานะคะ ก็คือปลาคอสนะกับตัวหอยเชลล์นะคะ lobster อีกตัวนะคะ ทำเป็น thermidor เนาะ ก็เติมตอนแรกใส่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ แต่มันคล้ายๆอบเนย แล้วก็ใส่ชีสข้างบนนะคะ ก็อร่อยดีอีกแบบนะ แล้วก็ตักอีกรอบค่ะ sashimi อร่อยมากจริงๆ ตามมาด้วย Australian Black Angus Strip Loin นะคะ ซึ่งอร่อยมาก แล้วก็เนื้อค่อนข้างนิ่มนะคะ เราสามารถแจ้งความสุกกับทางพนักงานได้นะคะ อันนี้ทรายเลือกเป็น Medium Rare นะคะ ก็กำลังดีเลยค่ะ ตามมาติดๆนะคะ จานนี้คือ Australian Black Angus Rib Eye นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ต่อมานะคะ Grilled Australian Lamb Chop นะคะ ก็เอ่อยังมีกลิ่นอยู่บ้างนะคะ แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะคะ ตัวนี้คือ Crazy Sticky Pork Rib นะคะ ก็ถ้าใครชอบสายซี่โครงอบอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ใส่รู้สึกยังเฉยๆนะคะ และจานสุดท้ายนะคะ Truffle Mushroom Risotto นะคะ อันนี้ใส่ไม่เคยกิน เพิ่งกินครั้งแรกก็อร่อยใช้ได้เลยนะคะ กินของคาวแล้วไม่กินของหวานได้หรอ ก็ วันนี้นะคะ โดยสรุปก็คืออร่อยมาก ชอบมากนะคะ อาจจะมีบางอันที่ยังเฉยๆ แต่โดยรวมใส่ว่าอร่อยมาก แล้วก็ค่อนข้างเปิดประสบการณ์ให้ใส่เหมือนกันเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้ด้วยนะคะ